ครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้อนข่าวแรงที่สุดในรอบสองวันนี้เลยนะครับตกเป็นข่าวเมื่อวันที่เมื่อสองวันที่ผ่านมากับการที่เขาว่าอำลาทีมทีมไหนที่จะได้ตัวไปผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่มีข่าวว่ามีการเจรจาเกี่ยวกับการต่อรองค่าเหนื่อยกันอยู่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยจะอยู่ประมาณมีข่าวว่าอาร์เซนอลไปสนใจตัวเนี่ยจริงหรือเปล่าพูดถึงเรื่องราวของคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ สวัสดีครับแฟน Football Story by BoyDacZ ครับอยู่ผมบอยเช่นเคยและนี่คือ BoyDacZ เล่าให้ฟังกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้อนข่าวแรงที่สุดในรอบสองวันนี้เลยนะครับกับเรื่องราวของนักเตะที่ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนะครับหลังจากที่เลโอเนลเมสซี่และก็คริสเตียโนโรนัลโดกำลังจะอำลาทีมนะครับนี่กำลังจะพูดถึงเรื่องราวของคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับซึ่งอยู่ๆก็มีข่าวกับอาร์เซนอลขึ้นมาแล้วก็มีคน inbox มาถามว่าเป็นไปได้ไหมจริงหรือเปล่านะครับยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามฟังกันดูได้ครับว่าจากบทวิเคราะห์นี้นะครับมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้กับอาร์เซนอลเป็นไปได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันในส่วนของ BoyDacZ เล่าให้ฟังใน อี พี นี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่เข้าสู่เรื่องของคอนเทนต์นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับ พี บิดดิ้ง ดอท คอม ครับเว็บไซต์ประมูลสินค้าออนไลน์แล้วก็ของสะสมกีฬาทุกชนิดนะครับสัญชาติไทยนะครับย้ำว่าสัญชาติไทยและ Made in Thailand นะครับภายใต้แนวคิดที่ว่ามากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่านะครับไงขอบคุณ พี บิดดิ้ง ดอท คอม นะครับที่สนับสนุนตัวแฟนเพจของผมแล้วก็ตัวส่วน YouTube ของผมนะครับแล้วก็สามารถติดตามเรื่องราวของการประมูลได้นะครับกับ พี บิดดิ้ง ดอท คอม นะครับในส่วนของ Facebook นะครับ Instagram นะครับ ไลน์ แล้วก็ในส่วนของตัว YouTube ด้วยนะครับติดตามได้กับ พี บิดดิ้ง ดอท คอม นะครับแล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่เป็นคนสะสมการ์ดนะครับทั้งในส่วนของการ์ดกีฬาเช่นนี้หรือก็ส่วนของการ์ดอนิเมะนะครับคุณสามารถจะส่งการ์ดเข้ามาในบริการเราชื่อว่า P-Bidding Grading Service นะครับที่คุณสามารถที่จะนำการ์ดมาเกรดได้แบบนี้เลยนะครับทั้งในส่วนค่าย พี เอส เอ ครับในส่วนของ บี จี เอส นะครับสองค่ายใหญ่จากสหรัฐอเมริกาที่เป็นสองค่ายได้รับการยอมรับว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดของวงการการ์ดในยุคปัจจุบันนะครับคุณสามารถที่จะนำการ์ดมาส่งให้เราได้ครับเพื่อทำการเกรดในฐานะของ One Stop Service ครับดูแลคุณในการที่จะรับการ์ดดูแลส่งต่อและก็นำส่งคุณถึงบ้านเมื่อได้รับการเกรดกลับมาเรียบร้อยแล้วติดต่อกันได้ทุกช่องทางของ พี บิดดิ้ง ดอท คอม นะครับผมโอเคครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวเรื่องราวของทางด้านของคิเลียน เอ็มบัปเป้กันครับคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับหลังจากที่ตกเป็นข่าวเมื่อวันที่เมื่อสองวันที่ผ่านมากับการที่เขาว่าอำลาทีมครับหลังจากที่สัญญาของเอ็มบัปเป้กำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับเอ็มบัปเป้ต้องเล่าก่อนครับเอ็มบัปเป้ต่อสัญญาครั้งล่าสุดกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับหรือ เปแอสเช เนี่ยในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับสัญญาครั้งนั้นเนี่ยสัญญาเป็นทั้งหมดสามปีด้วยกันแบ่งออกเป็นสองบวกหนึ่งปีนะครับโดยที่ไอ้บวกหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเจรจาสัญญากันซึ่งไอ้บวกหนึ่งเนี่ยครับที่ทำให้เกิดข่าวที่ผ่านมาคือเอ็มบัปเป้ได้แจ้งกับทางด้านของนาเซอร์อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงครับว่าเขาจะไม่ใช้ออปชั่นบวกหนึ่งนี้นะครับทำให้เปแอสเชกำลังจะเสียเอ็มบัปเป้ไปในเดือนมิถุนายนนี้ขณะที่เอ็มบัปเป้สามารถจะเริ่มต้นการเจรจากับสโมสรใดก็ได้นอกนอกเหนือนอกฝรั่งเศสนะครับในการที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้าหรือเขาจะรอจนกระทั่งหมดสัญญาถึงเดือนมิถุนายนแล้วก็ค่อยมาว่ากันว่าทีมไหนที่ อยากจะย้ายไปร่วมอยากได้เขาไปร่วมทีมหรือตัวเขาอยากจะย้ายไปร่วมทีมไหนก็แล้วแต่เขาเลยนี่คือเรื่องราวของเอ็มบัปเป้ในภาพรวมๆนะครับต้องบอกว่า ทีมไหนที่จะได้ตัวไปผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่นี่คือชื่อของเรอัลมาดริดครับเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่ตกเป็นข่าวกับเอ็มบัปเป้มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สมัยที่เขาเล่นกับ ไอ เอส โมนาโกครับตอนนั้นเอ็มบัปเป้กำลังขึ้นมาสู่แบบ วัยรุ่นพุ่งแรงเป็นกองหน้าขวัญใจแบบดาวรุ่งเป็นตัวความหวังของทีมฝรั่งเศสเลยซึ่งต้องว่ากันตามจริงถ้ามองจาก สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เข้า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเอ็มบัปเป้ตอบความต้องการนั้นได้ครบชุดจริงๆนะครับได้แชมป์โลกปี สองพันสิบแปด ได้รองแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็แน่นอนกับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เรียกว่าผลงานดีต่อเนื่องนะครับอาจจะแบบไม่ถึงแชมเปี้ยนลีกก็ตามแต่ว่าในลีกเอิงก็เรียกว่าครองบัลลังก์กันอย่างต่อเนื่องขณะที่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยแต่ก็เคยพาปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าสู่แชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศแบบหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ในปีนี้ยังคงอยู่เส้นทางกับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเอ็มบัปเป้กับตัวเปแอสเชณเวลานี้เนี่ยตอนนี้พวกเขายังอยู่ในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกนะครับและในส่วนของตัวลีกเอิงก็ยังไปได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าการเจรจาครั้งนี้การประกาศครั้งนี้ของตัวเอ็มบัปเป้ออกมาเนี่ยมันก็ส่งผลค่อนข้างเยอะครับเพราะเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดครับตอนนี้เปแอสเชก็พยายามที่ต่อสัญญาแหละครับคุยกันมาหลายเดือนแต่สุดท้ายแล้วเมื่อนักเตะตัดสินใจแล้วว่าโอเคไม่ไปต่อด้วยกันก็ถึงเวลาแยกทางเรอัลมาดริดครับเข้ามาสู่เข้ามาสู่ดีลนี้ทันทีนะครับโดยที่มีข่าวว่าตัวเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอพูดคุยกับตัวเอ็มบัปเป้และเอเย่นกันไปเรียบร้อยนะครับโดยที่ก็จะมีค่อนข้างจะต้องบอกว่าหลังจากเข้ามาเจรจาเนี่ยการเจรจาก็ดูค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆคือเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับโดยที่เอ็มบัปเป้กับฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ต่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาครั้งล่าสุดใน สองพันยี่สิบสองเนี่ยเอ็มบัปเป้กับมาดริดก็เกือบจะได้ย้ายไปทีมละนะครับแต่ตอนนั้นเอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจนะครับไม่ย้ายไปร่วมงานกับทางด้านของตัวเรอัลมาดริดนะครับแต่ครั้งนี้โอกาสกลับมาอีกครั้งคราวนี้เอ็มบัปเป้ดูจะจริงจังแล้วก็ดูจะมุ่งมั่นว่าจะขออำลาปารีสแซงต์แชร์แมงไปสู่เรอัลมาดริดให้ได้นะครับถ้าเป็นเรอัลมาดริดนะครับโดยที่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องของค่าเหนื่อยที่ผมบอกไปนะครับปัจจุบันนี้ค่าเหนื่อยเอ็มบัปเป้ตามข้อมูลจากสโมสรในฝรั่งเศสเนี่ยระบุว่าเอ็มบัปเป้รับค่าเหนื่อยที่ประมาณเจ็ดสิบสองล้านยูโรต่อปีครับถ้าหารเป็นเงินปอนด์ก็อยู่ประมาณหกสิบเอ็ดล้านปอนด์ถ้าหารเป็นรายเดือนก็ประมาณปีละเอ่อสัปดาห์ละห้าล้านปอนด์นะครับแล้วถ้าเป็นค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ถ้าว่าแต่เห็นตัวเลขนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปแล้วต่อนักเตะหนึ่งคนเนี่ยที่รับค่าเหนื่อยหลักสัปดาห์ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์นะครับคราวนี้ตัวเลขนี้ มันเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่เปแอสเชเนี่ยเขาเป็นตัวเลขรั้งตัวตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง แล้วว่าแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับเพราะว่านักเตะอยากย้ายก็ต้องเอาเรื่องเงินมาเอาเงินเอาสิทธิพิเศษเอานู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ยก็ทำให้เกิดตัวเลขนี้ขึ้นแล้วเอ็มบัปเป้เซ็นสัญญาก้อนนี้เกิดขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นี่ครับเกิดขึ้นนะครับซึ่งการจะย้ายทีมเขาเนี่ยเรอัลมาดริดเองก็มองว่าเขาไม่ได้อยากจ่ายเงินกันถึงหลักตัวเลขขนาดนั้นนะครับก็มีข่าวว่ามีการเจรจาเกี่ยวกับการต่อรองค่าเหนื่อยกันอยู่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ซึ่งตัวเลขเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปแต่การเจรจาจะเริ่มต้นขึ้นแล้วตามข้อมูลของ สื่อหลายๆสื่อที่เล่นกันในช่วงวัน สอง วันที่ผ่านมาของตัวดีเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดเองเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดไปในปี สองพันสิบแปด ไปสู่ยูเวนตุสเนี่ยพวกเขาไม่ได้เซ็นสัญญานักเตะที่เป็นเรียกว่ากองหน้าตัวหลักจริงๆจังเลยพวกเขาจะมีวินิซิอุสจูเนียร์อาจจะมีโรดิโกอาจจะมีนักเตะอีกหลายๆคนที่เป็นตัวตัวรุกของพวกเขาเนี่ยแต่พวกเขาก็ไม่มีสตาร์ที่ว่าเป็นสตาร์ตัวใหญ่จริงๆของพวกเขาเลยนะเพราะว่าจะมีการสัญญากับเอเดนอาซาเข้ามาก็เป็นดีลที่ล้มเหลวไปนะครับแล้วก็ล่าสุดพวกเขาเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเอนริกครับ wonderkid คนใหม่ของวงการฟุตบอลบราซิลเข้ามาด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรซึ่งต้องรอดูว่าเอนริกจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับการที่ได้เอ็มบัปเป้มาร่วมงานด้วยในฤดูกาลหน้ามันจะกลายเป็นการที่พวกเขามีวินิซิอุสมีโรดิโกแล้วก็มีเอ็มบัปเป้เป็นสามประสานในแนวรุกก็ต้องบอกว่าว้าวอะแล้วก็แพรวๆทีเดียวนะครับน่าสนใจมากๆว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันว่าในส่วนของค่าเหนื่อยคราวนี้ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยเอ็มบัปเป้จะเจรจากับเรอัลมาดริดได้ลงตัวแค่ไหนนะครับต้องบอกว่าในส่วนของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นตัวเต็งมาตลอดนะครับแล้วก็ยังคงเป็นตัวเต็งจนถึงวันนี้อยู่นะครับส่วนข่าวที่มีคนถามตัวผมเข้ามาแล้วก็มีข้อมูลกันว่ามีข่าวว่าอาร์เซนอลไปสนใจตัวเนี่ยจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วก็จากบทวิเคราะห์ของตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงต้องบอกว่า เอ็มบัปเป้พูดถึงโปรไฟล์ไปละตามนั้นเลยนะครับตัวเลขเป็นยังไงตามที่แจ้งเลยนะครับถ้าเรามองไปที่อาร์เซนอลบ้างอาร์เซนอลเป็นยังไงอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าครับต้องอยู่ในสถานะที่ต้องพูดว่าเป็นการเป็นการสร้างทีมเข้าสู่ปีที่สี่หลังจากที่พวกเขาก็มาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งมิเกล อาร์เตต้ามาในปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า ถึงฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เขาได้แชมป์เอฟเอคัพหนึ่งครั้งในฤดูกาลนั้น สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นมาก็เรียกว่าไม่ได้แชมป์อะไรเลยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็จะได้เป็นแบบมีช่วงหนึ่งตกไปอันดับแปดมาอันดับห้า มารองแชมป์ในปีที่แล้วแล้วมาปีนี้ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วก็อยู่ช่วงการลุ้นแชมป์อาร์เซนอลจะเห็นกราฟของอาร์เซนอลเป็นกราฟที่ไต่ขึ้นไต่ขึ้นในแง่ของหลังจากที่จมลงไปลึกพอสมควรนะครับก็ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาแนวโน้มดีขึ้นนะครับมีเรื่องของโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่ถึงวันนี้ถ้าไม่นับ เอฟ เอ คัพอาร์เซนอลยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลเป็นอยู่ณเวลานี้และอาร์เซนอลเองก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานในการที่อยู่จุดสูงสุดเนี่ยให้ได้ต่อไปนี่คือเป้าหมายแรกครับลุ้นแชมป์ก็ลุ้นแชมป์แต่ต้องการให้ตัวเองมีรักษาในการเล่นแชมเปี้ยนลีกทุกปีนี่คืออาร์เซนอล ดังนั้นเนี่ยถ้ามองจากจุดจุดนี้กับตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูเป็นไปได้ค่อนข้างยากอย่างแรกเลยคือเอ็มบัปเป้มาอยู่จุดสูงสุดกับเปแอสเชเนี่ยเขาเล่นแชมเปี้ยนลีกทุกปีเขาได้มีเรียกว่าโปรไฟล์เขาดีมากครับดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยต้องมีอยู่สองกรณีคือหนึ่งเขาต้องชอบทีมอาร์เซนอลอย่างมากครับต้องแบบต้องรักอาร์เซนอลมากต้องชื่นชอบแนวทางต้องหลายๆอย่างทำให้เขาอยากจะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลกับสองคือเรื่องค่าเหนื่อยครับเพราะค่าเหนื่อยเนี่ยอาร์เซนอลอาร์เซนอลเนี่ยนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน กว่าๆไม่ถึง สามแสน ปอนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสัญญาของบูกาโยซาก้ามาร์ตินเอเดการ์ดเคเบรียลเคซุสแล้วก็อีกหลายๆคนที่มีสัญญาต่อสัญญากันใหม่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลพยายามจะกดค่าเหนื่อยให้อยู่ประมาณ สองแสน กว่ากันแทบทุกคนที่เป็นตัวหลักนะครับยังไม่มีใครกระโดดขึ้นมาแบบ สามแสนห้าหมื่น เหมือนกรณีที่ไปเซ็นสัญญากับเมซุตโอซิลหรือในส่วนของโอบาเมยองอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองค่าเหนื่อยที่เอ็มบัปเป้เราอยู่หลักล้านเนี่ยการที่อาร์เซนอลจะไปเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ได้เนี่ยเอ็มบัปเป้ก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาในจุดที่อาร์เซนอลสามารถยอมรับได้ขณะนี้อาร์เซนอลเองก็ต้องมีการเพิ่มค่าเหนื่อยไปถึงที่เอ็มบัปเป้ยอมรับได้เช่นเดียวกันซึ่ง ถ้าเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่แค่เพิ่มแค่แบบเป็นหลัก สามแสน ก็ไม่ต้องแบบ ห้าถึงหกแสน ขึ้นไปซึ่งอาร์เซนอลเองก็ไม่น่าจะทำเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็มีพยายามกดค่าเหนื่อยให้อยู่ประมาณที่พวกเขาจ่ายได้ต้องบอกว่าการเพิ่มค่าเหนื่อยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องแน่นอนครับถ้าอาร์เซนอลประสบความสำเร็จอาร์เซนอลจะค่อยๆไต่โตขึ้นทั้งในส่วนของผลการความสำเร็จในสนามแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับรายได้ที่จะหามากขึ้นนอกสนามด้วยซึ่งพยายามจะเติบโตเติบโตอาร์เซนอลกำลังเหมือนเป็นต้นกล้าที่โตขึ้นโตขึ้นจากการที่เคยตายไปครั้งหนึ่งแล้วสร้างขึ้นใหม่ขณะที่เอ็มบัปเป้เป็นผลผลิตที่ประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วพวกเขาต้องการเขาต้องการย้ายไปอยู่ทีมที่ประสบความสำเร็จแล้วแล้วพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยเขาในส่วนที่เขาสมน้ำสมเนื้อเขาด้วยดังนั้นอาร์เซนอลในส่วนนี้ไม่เหมาะสมกันนะครับมองว่ามันเป็นสมการที่ยังไม่ลงตัวในเรื่องของอาร์เซนอลกับทางด้านของตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับซึ่งแน่นอนแหละตอนนี้ถ้ามองในเรื่องตรงนี้ค่าเหนื่อยเป็นปัญหาใหญ่ๆของอาร์เซนอลเลยแล้วก็สองเรื่องของผลงานอาร์เซนอลยังไม่ถึงจุดที่ เรียกว่าไปจะดีพอที่ทำให้เอ็มบัปเป้สนใจพวกเขาขนาดนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของตัวอาร์เซนอลแล้วก็ส่งตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็ มีคำถามมีคำถามที่ถามว่าแล้วคิดว่ายังไงกับปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลนี้ที่เหลืออยู่แล้วก็ต่อจากนี้จะเป็นยังไงแน่นอนครับการที่เปแอสเชเนี่ยพวกเขากำลังจะเสียเอ็มบัปเป้ไปเนี่ยสามเดือนต่อจากนี้มันจะเป็นสามเดือนสุดท้ายที่เอ็มบัปเป้อยู่กับเปแอสเชแน่นอนในมองในมุมนึงมันก็เป็นเรื่องที่แบบหนึ่งนับถอยหลังนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงคือก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นแรงกระตุ้นที่ดีนะครับเปแอสเชยังคงอยู่ในเส้นทางของแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและแน่นอนว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนลีกสุดท้ายของเอ็มบัปเป้ในการเล่นกับเปแอสเชด้วยมันทำให้พวกเขาต้องมีแรงตัวเอ็มบัปเป้เนี่ยกระตุ้นแน่นอนพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เคยเข้าชิงแล้วครั้งหนึ่งอกหักไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วพวกเขาก็อยากที่จะไปถึงให้ได้สักครั้งในการไปสู่แชมเปี้ยนลีกจะเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถ้าพวกเขาทำได้พวกเขาจะเป็นทีมที่สองในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสที่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์รายการนี้ต่อจากโอลิมปิกมาร์เซย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับคราวนี้เอ็มบัปเป้เองก็แน่นอนคาดหวังว่าการได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับสโมสรในบ้านเกิดตัวเองเนี่ยมันจะเป็นเกียรติประวัติที่เรียกว่าสูงสุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นสามเดือนจากนี้รับรองกับแชมเปี้ยนลีกเอ็มบัปเป้และเปแอสเชทุ่มสุดตัวแน่นอนจากสุดตัวอยู่แล้วแต่ยิ่งสุดตัวไปยิ่งกว่าเดิมนะครับขณะที่ในส่วนของตัว ทีมของหลุยส์เอนริเก้ในปีนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างผลงานดีครับเอนริเก้ทำทีมมาปีนี้เนี่ยกับลีกเอิงเนี่ยทิ้งอันดับสองถึงสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันขณะที่ในวงการฟุตบอลถ้วยทั้งเฟรนช์คัพเฟรนช์ลีกครับพวกเขาอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าสดใสนะครับมีโอกาสทำทริปเปิลแชมป์ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับขณะที่ในส่วนของการซื้อขายก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ผมค่อนส่วนตัวค่อนข้างชื่นชมการซื้อขายของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต้องบอกว่าเปแอสเชตั้งแต่มีการเทคโอเวอร์ในกลุ่มทุนกาตาร์มาในประมาณสักสิบปีแล้วเนี่ยครับเออสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขามีการซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาในทุกๆปีตั้งแต่สมัยซลาตันอิบราฮิโมวิชเอดิสันคาวานี่มีนักเตะหลายคนมากมายที่เป็นเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลเนี่ยเข้ามาสู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงมากยิ่งขึ้นทุกปีทุกปีนะครับแม้กระทั่งปีที่แล้วก็จะมีทั้งในส่วนของ เนย์มาร์จูเนียร์มีเลโอเนลเมสซี่มีเอ็มบัปเป้อยู่ทีมเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ออกมาคือการมีสตาร์เหล่านี้มันทำให้เห็นว่าพวกเขาจะได้ชื่อเสียงได้ภาพลักษณ์กันเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นซุปเปอร์ทีมแต่สิ่งที่ออกมาคือผลงานมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้นพวกเขาก็ยังคงได้แชมป์ในประเทศเป็นสัดส่วนใหญ่ส่วนระดับยุโรปอย่างแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันทันทีนะครับทำให้ปีนี้การซื้อขายพวกเขาเปลี่ยนแปลงนะครับพวกเขาเริ่มปล่อยนักเตะอย่างเนย์มาร์ออกจากทีมไปอยู่กับอัลฮิลาลนะครับในฐานะของซาอุดิอาระเบียปล่อยเมสซี่ไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ในสหรัฐอเมริกา แล้วพวกเขาก็เริ่มมีการซื้อผู้เล่นที่มีอายุน้อยลงครับพวกเขาเริ่มซื้อนักเตะอย่างลีคังอินเข้ามาจากเรอัลมายอร์กาพวกเขามีการเซ็นนักเตะอย่างโคโลมัวนี่เข้ามาพวกเขามีเซ็นนักเตะหลายๆคนที่ต้องบอกว่าหลายคนเริ่มจะรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กคนนี้คือใครเอ๊ะคนนี้คือใครต้องไปหาค้นโปรไฟล์มากยิ่งขึ้นจาก Google แล้วเอ๊ะคนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใครพวกเขาเริ่มมองถึงชื่อเสียงน้อยลงแต่พวกเขาเริ่มมองถึงว่านักเตะคนนี้เหมาะสมกับพวกเขามากแค่ไหนกับทีมของลุยส์เอริเก้นักเตะคนนี้จะมีประโยชน์อย่างไรในการเสริมทีมแข็งขึ้นและแน่นอนพวกเขามองถึงนักเตะที่อายุน้อยลงเพื่อมองการสร้างทีมในระยะยาวมากยิ่งขึ้นนี่คือเปแอสเชใน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นและมันทำให้เปแอสเชในปีนี้ผลงานดีขึ้นตามลำดับเมื่อชื่อเสียงมันชื่อเสียงความสนใจในจากวงการฟุตบอลมันน้อยลงสมาธิของนักเตะก็มากยิ่งขึ้นและผลงานของการแข่งขันที่ผ่านมามันก็ตอบทุกอย่างเลยว่านี่คือการเลือกที่ค่อนข้างจะดูถูกต้องสำหรับในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงฤดูกาลนี้ที่เหลือก็ต้องดูว่าอีกสามเดือนจากนี้ผลลัพธ์ของการแข่งขันมันจะบ่งบอกว่าปีนี้แผนงานของการทำทีมของลุยส์เอริเก้และการตัดสินใจของบอร์ดบริหารในการซื้อเพิ่มผู้เล่นแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะครับขณะที่ส่วนเอ็มบัปเป้เองแน่นอนอย่างที่บอกไปสามเดือนสุดท้ายพวกเขาเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็พวกเขาก็รอดูว่าเอ็มบัปเป้จะไปที่ไหนต่อไปส่วนเปแอสเชเนี่ยการเสียเอ็มบัปเป้ไปมันก็เป็นสิ่งที่ ที่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่งนะครับเปแอสเชก็พูดได้เลยว่าพวกเขาพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วในการจะรั้งนักเตะคนหนึ่งไว้ด้วยการทุ่มค่าเหนื่อยหลักล้านปอนด์เนี่ยต่อสัปดาห์ให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการรั้งที่ไม่รู้จะรั้งยังไงแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจกับการที่เขาจะรั้งตัวได้หรือไม่ได้เนี่ยมันคือเรื่องว่าถ้าเขาต้องเสียเอ็มบัปเป้ไปในวันหนึ่งซึ่งกำลังจะเสียไปเนี่ยพวกเขามีการเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนและพวกเขาจะสามารถปรับตัวมากน้อยแค่ไหนเมื่อจะไม่มีเอ็มบัปเป้ต่อไปแน่นอนการเสียเอ็มบัปเป้คือการเสียกองหน้าตัวหลักที่ปีนี้ยิงไปสามสิบเอ็ดประตูเรียกว่าถล่มทลายเป็นกองหน้าตัวสำคัญเลยนะครับการพวกเขาจะต้องเสียเอ็มบัปเป้ไปเนี่ยแน่นอนเราจะเห็นการซื้อนักเตะตัวราคาแพงอีกหนึ่งครั้งของตัวปารีสแซงต์แชร์แมงแน่นอนในฤดูกาลหน้าที่จะเข้ามาทดแทนเอ็มบัปเป้ส่วนจะทดแทนได้เหมาะสมหรือว่าเรียกว่าเรียกว่าสมเนื้อสมเนื้อกันมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูว่าคนนั้นเป็นใครและผลงานออกมาเป็นอย่างไรด้วยนะครับแต่แน่นอนสิ่งนี้จะไม่เกิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคือการเสียเอ็มบัปเป้ไปพวกเขาจะประหยัดเงินไปอย่างน้อยก็เจ็ดสิบสองล้านยูโรหรือหรือน้อยกว่านั้นในการที่จะเอานักเตะใหม่เข้ามารับค่าเหนื่อยที่น้อยลงกว่าที่เขาจ่ายเอ็มบัปเป้อยู่ทุกวันนี้ที่ต้องบอกว่าจ่ายแบบมหาศาลจริงๆนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับเรื่องราวของการย้ายทีมที่เรียกว่าเป็นมหากาพย์ที่คาดว่ากำลังจะจบลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เรื่องราวความเป็นไปได้ของเรอัลมาดริดนะครับที่กับการเซ็นสัญญาที่รอคอยมานานหลายต่อหลายปีและแน่นอนข่าวของอาร์เซนอลที่อยู่ว่าทำไมอยู่ๆอาร์เซนอลไปมีข่าวกับเขาได้ยังไงนะครับและนี่คือเรื่องราวของ BoyDacZ เล่าให้ฟังวันนี้ครับกับเรื่องราวของคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับหวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบและก็สนุกกับเรื่องราวนี้นะครับขอบคุณที่ตามรับฟังครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจาก BoyDacZ เล่าให้ฟังครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ